แมวป่าที่ยอมจำนนต่อขนาดของเพื่อนบ้าน แต่สิ่งนี้ได้รับชดเชยด้วยการพรางตัวที่ยอดเยี่ยม กับปฏิกิริยาการตอบสนองที่เหลือเชื่อ การกระโดดที่ไกลและสูงอย่างน่าประหลาดใจ ช่วยให้มันได้รับประโยชน์จากเหยื่อที่ระมัดระวังที่สุด นอกจากนี้มันยังสามารถท้าทายงูพิษที่พบได้เกือบทั่วทั้งทวีปแอฟริกาอีกด้วย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด นี่คือนักล่าตัวเล็กที่มีทั้งความว่องไวและอันตรายอย่างยิ่ง พบกับชีวิตของเซอร์วันกันค่ะ เซอร์วันเป็นแมวป่าที่พบได้เกือบทั่วทั้งทวีปแอฟริกา ตัวที่โตเต็มวัยมีความยาวมากกว่า หนึ่ง เมตร และหนักได้ถึง สิบห้า กิโลกรัม แต่เมื่อเทียบกับสัตว์อื่นๆในทุ่งหญ้าสวรรณาแล้ว มันแทบไม่โดดเด่น ทุ่งหญ้าในที่ราบ กลายเป็นพันธมิตรหลักของนักล่าผู้นี้ ซึ่งตามขนาดตัวของมันแล้ว จึงไม่สามารถไล่ล่าสัตว์ขนาดใหญ่ได้ แต่มันก็เป็นอันตรายต่อลูกที่ยังเล็กได้เช่นกัน สัตว์อื่นๆมองว่ามันเป็นแค่แมวใหญ่ที่มีขนาดเล็กลง และไม่สามารถล่าเหยื่อเช่นแมวใหญ่เหล่านั้นได้ อย่างไรก็ตาม การเคลื่อนไหวนี้ไม่ใช่ท่าวิ่งที่ดีที่สุด แม้ว่ามันจะโดดเด่นในเรื่องขาที่ยาวผิดปกติ เมื่อเทียบกับขนาดของร่างกาย สัตว์นักล่าจึงมีจุดเฝ้ามองเหยื่อที่ได้เปรียบกว่า ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในพืชพันธุ์ที่หนาแน่น ในทุ่งหญ้าสูงไม่ได้เกิดประโยชน์แก่ผู้ล่าเสมอไป ดังนั้นมันจึงมักจะโจมตีด้วยการอาศัยเพียงการได้ยินเท่านั้น และหลังจากการโจมตีแต่ละครั้ง มันจึงจะรู้ผลลัพธ์ ใบหูขนาดใหญ่สามารถหมุนได้อย่างอิสระถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แม้แต่เสียงแผ่วเบาเพียงเล็กน้อย ก็ไม่หลุดผ่านนักล่าที่ระแวดระวังที่สุด เซอร์วันยังเป็นเจ้าแห่งการพรางตัวที่แท้จริง มันวางแผนทุกย่างก้าว โดยพึ่งพาอุ้งเท้าที่อ่อนนุ่ม เพราะแม้แต่หนูก็ยังมีการได้ยินที่ดีเยี่ยม และไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะลงมาหาพวกมัน แต่ไพ่ตายหลักของแมวคือการโจมตีที่เด็ดขาด ด้วยการได้ยินของมัน นักล่าจะกำหนดตำแหน่งของเหยื่อด้วยความแม่นยำถึง หนึ่ง เซนติเมตร และอาศัยขาที่เรียวกับกล้ามเนื้อที่แข็งแรง เป็นตัวช่วยให้กระโดดได้ไกลอย่างไม่น่าเชื่อ ทำให้เหยื่อไม่มีโอกาสตอบโต้ ขณะที่อยู่ในอากาศ มันจะควบคุมตำแหน่งของอุ้งเท้าหน้า เพื่อที่จะตรึงเหยื่อไว้ได้อย่างแน่นอน บ่อยครั้งที่สัตว์ฟันแทะเป็นอาหารหลักของนักล่าผู้นี้ แต่อาจมีข้อยกเว้นด้วยเป้าหมายที่จริงจังกว่านั้น ซึ่งกลยุทธ์ดังกล่าวอาจล้มเหลวได้ เพราะที่นี่มีนักล่าจำนวนมากมาย และเหยื่อที่มีศักยภาพสูง ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากนก ซึ่งสังเกตเห็นอันตรายได้ทันท่วงที เซอร์วันขึ้นชื่อเรื่องความสามารถในการล่าแม้กระทั่งงู รวมถึงสัตว์มีพิษด้วย และผู้ล่าควรระวังเป็นพิเศษ เพราะในสถานการณ์นี้ไม่มีที่ว่างให้ผิดพลาดแม้แต่น้อย แมวสาวตัวนี้ยังรู้จักศัตรูน้อยเกินไป ดังนั้นมันจึงระมัดระวังอย่างมากในการหลบเลี่ยงจากการกัด เมื่อเลือกจังหวะที่เหมาะสม มันจะทำการโจมตีด้วยอุ้งเท้าในทันที แต่การโจมตีไม่แรงพอที่จะจับเหยื่อ ดังนั้นมันจึงทำขั้นตอนนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก จนกระทั่งในที่สุดสัตว์เลื้อยคลานจะสูญเสียการเคลื่อนไหว อย่างไรก็ตาม นักล่าสาวที่ขาดประสบการณ์ก็จบลงด้วยความล้มเหลว และนักล่าที่มีประสบการณ์ก็มีพฤติกรรมที่มั่นใจมากขึ้น ตามกลยุทธ์ที่เฉียบคม มันกำจัดเหยื่อที่เป็นอันตรายด้วยความคล่องแคล่ว และหลบเลี่ยงการโจมตีกลับได้อย่างง่ายดาย หลังจากนั้นมันก็โจมตีอย่างรวดเร็วและรุนแรง ซึ่งแต่ละครั้งสามารถหักกระดูกสันหลังของงูได้ ทันทีที่สัตว์เลื้อยคลานอ่อนแรงลง มันจึงรีบกัดทะลุกะโหลกของงูทันที เหยื่อที่ล่าได้ยากมีไว้สำหรับผู้ล่าที่ช่ำชองเท่านั้น แต่สำหรับผู้เริ่มต้น เพื่อความอยู่รอดมันต้องใส่ใจแม้กระทั่งแมลงมีพิษ แม้จะคำนึงถึงการล่าสัตว์ฟันแทะ แต่เซอร์วันก็ถือเป็นหนึ่งในนักล่าที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด เพราะครึ่งหนึ่งของการโจมตีจะจบลงด้วยความสำเร็จ แม้แต่กระต่ายก็เข้าไปในอุ้งเท้าของนักล่าได้เช่นกัน สำหรับแมวที่มีขนาดพอเหมาะจะอยู่ได้นานหลายวัน ถ้วยรางวัลที่เห็นนั้นถูกซ่อนอย่างระมัดระวัง แต่มันไม่สามารถปกปิดกลิ่นได้ ดังนั้นมาตรการนี้จึงไม่ได้ช่วยอะไรมากสำหรับพวกพเนจรที่หิวโหย นกกลายเป็นเป้าหมายที่ยากกว่ามาก พวกมันจะซ่อนตัวอยู่ในพงหญ้า และเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาด ซึ่งเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใกล้พวกมันได้ แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านการพรางตัวก็ยังสังเกตเห็นได้ล่วงหน้า ภายใต้น้ำหนักของร่างกาย มันไม่ง่ายเลยที่นกเหล่านี้จะบินในทันที และผู้ล่ามีเวลาเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น ความล่าช้าเพียงเล็กน้อย ก็ทำให้การโจมตีทั้งหมดเป็นโมฆะ การกระโดดสูงกว่า สาม เมตร และอุ้งเท้าของมันจะไม่ยอมให้เป้าหมายได้บินขึ้น นกกระสาดำก็ได้ปรากฏตัวขึ้น พวกมันดึงดูดความสนใจของนักล่าในทันที นกเหล่านี้มีปีกยาวเกือบเมตรครึ่ง ฝ่ายนักล่าจะรอการโจมตีอย่างระมัดระวัง นักล่าจึงทำการโจมตีในทันที แม้แต่การกระโดดที่สูงอย่างไม่น่าเชื่อ ก็ไม่สามารถช่วยคว้านกเหล่านี้ได้ มีเพียงผู้ที่มีความอดทนและรวดเร็วที่สุดเท่านั้นที่จะมีโอกาสชนะ การตอบสนองที่พัฒนาแล้ว มีความจำเป็นไม่เพียงแต่การล่าสัตว์เท่านั้น แต่ยังช่วยให้รอดจากสัตว์ที่อันตรายกว่าด้วย แม้แต่การพักผ่อนในสถานที่เงียบสงบ ก็ถูกขัดจังหวะโดยผู้คนที่เดินผ่านไปมา และบางทีนี่อาจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนักล่าที่ใหญ่กว่า และเมื่อพิจารณาจากความเร็วของพวกมันแล้ว เป้าหมายอย่างเซอร์วันอาจเป็นเป้าหมายที่ง่ายสำหรับพวกมัน ในช่วงเวลาแห่งความอดอยาก แม้แต่สิ่งมีชีวิตเล็กๆเช่นปลวกก็กลายเป็นของว่างที่มีค่าได้ นักล่าต้องฝึกฝนทักษะของมันในการจับแมลง ซึ่งแทบจะไม่เพียงพอที่จะเติมพลังงานที่ใช้ในการจับพวกมัน และการติดตามกิ้งก่า แม้ว่าพวกมันจะดูเป็นเหยื่อง่ายๆ แต่ก็แสดงความว่องไวที่น่าอิจฉาในทางปฏิบัติ แม้แต่ความเพียรที่มากเกินพอ ก็ไม่ได้นำมาซึ่งความสำเร็จ เพราะสัตว์เลื้อยคลานใช้กลอุบายที่มีประสิทธิภาพ ด้วยการทิ้งหางของมันไว้ แม้จะมีคู่แข่งและศัตรู แต่เซอร์วันก็ปรับตัวได้ดีกว่าหลายชีวิตในทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าของแอฟริกา แน่นอนว่ามันไม่สามารถทำได้ หากมีอิทธิพลที่เป็นอันตรายของมนุษย์เข้าใกล้พวกมัน แต่โดยทั่วไปแล้ว พวกมันยังคงใช้ชีวิตอยู่เป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศแห่งนี้ ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ ป่าฝนของอเมริกาใต้ช่างน่าอัศจรรย์ เป็นต้นกำเนิดสิ่งมีชีวิตลึกลับและซ่อนนักล่าอันตรายไว้มากมาย ซึ่งไม่มีทางหลบหนีไปไหนได้ ทั้งบนพื้นดิน บนต้นไม้ หรือแม้แต่ในน้ำ มันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่อันตรายเช่นนี้ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณมีลายพรางที่สมบูรณ์แบบ พัฒนาประสาทสัมผัสรับความรู้สึก และปฏิกิริยาตอบสนองที่รวดเร็วราวกับสายฟ้า คุณก็มีโอกาสที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้เช่นกัน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่มีทั้งความสวยงามและเป็นนักล่าที่ดูลึกลับอย่างมาก พบกับชีวิตของแมวป่าโอเซลอตกันค่ะ โอเซลอตเป็นแมวป่าลายจุดขนาดกลาง และเป็นญาติสนิทของเสือจากัวอีกด้วย โดยมีความยาวลำตัวสูงสุด หนึ่ง เมตร และมีน้ำหนักเฉลี่ยเกิน สิบ กิโลกรัม พวกมันเป็นเหมือนแมวป่าส่วนใหญ่ที่มีวิถีชีวิตอันเงียบสงบ ชอบอาศัยอยู่ในป่าฝนและทุ่งหญ้าของทวีปอเมริกา เวลากลางวันพวกมันจะนอนในสถานที่ลับตา และเมื่อถึงเวลาพลบค่ำก็จะออกหาอาหาร ดวงตาที่กลมโตช่วยในการมองเห็นในที่มืดได้ดี แต่ที่สำคัญที่สุดคือประสาทรับกลิ่นที่ยอดเยี่ยม สามารถตรวจจับกลิ่นได้หลากหลายรูปแบบ สิ่งนี้จะช่วยให้เลือกเหยื่อที่เหมาะสมที่สุด ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กและนกอีกด้วย ป่าฝนของอเมริกาใต้กลายเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำหลายสายพันธุ์ และสัตว์เลื้อยคลานนั้นไม่อาจละสายตาจากแมวในท้องถิ่นได้ อีกัวน่าเป็นสัตว์อาศัยอยู่ในพุ่มไม้หนาทึบ พวกมันก็ค่อนข้างว่องไว แต่ในแง่ของความเร็วแล้ว พวกมันแทบไม่มีโอกาสต่อสู้กับแมวที่คล่องแคล่วและรวดเร็วได้ ดังนั้น ตัวเลือกที่ดีที่สุดคือการไม่เคลื่อนไหวบนพื้นหลังของต้นไม้ และมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสังเกตเห็น แต่อวัยวะรับสัมผัสที่พัฒนาอย่างดีเยี่ยม ทำให้นักล่าสามารถค้นหาที่ซ่อนตัวของเหยื่อได้อย่างง่ายดาย การโจมตีอย่างรวดเร็ว ได้รับการช่วยเหลือจากฟันที่แหลมคม ซึ่งสามารถแทงทะลุเกล็ดที่แข็งได้ง่ายๆ และมันจะถูกนำไปยังที่ปลอดภัย พื้นที่ชุ่มน้ำเป็นบ้านเกิดของงูที่หนักที่สุด และเป็นหนึ่งในงูที่ใหญ่ที่สุดในโลก นี่คืออนาคอนดา สัตว์เลื้อยคลานที่ไม่มีพิษแต่อันตรายอย่างยิ่ง ถึงแม้จะมีขนาดมหึมาก็ตาม แต่ก็มีความคล่องแคล่วว่องไว และเมื่อรวมกับวิถีชีวิตแบบกึ่งน้ำ แค่นี้ก็เพียงพอที่จะจับเหยื่อได้อย่างไม่คาดคิด ยักษ์เหล่านี้จะต้องเอาชนะเส้นทางการเติบโตอันยาวไกล เพราะผู้เป็นแม่ไม่เคยสนใจลูกหลานของมัน แม้ว่างูตัวเล็กจะมีขนาดใหญ่โตกว่างูทั่วไป แต่พวกมันก็อาจเป็นที่สนใจของผู้อาศัยใต้น้ำ และมันสามารถกลายเป็นอาหารให้กับปิรันย่าได้อีกด้วย สัตว์เลื้อยคลานไม่มีที่พึ่งเพื่อที่จะเอาชีวิตรอด มันก็พยายามหนีเข้าไปในน้ำตื้น แต่บนฝั่งก็มีแมวป่าที่เฝ้าระวังอยู่แล้ว เมื่อมีคู่ต่อสู้ที่อันตรายกว่าเข้ามาขวางทาง ซึ่งงูเหลือมตัวนี้ก็เป็นนักล่าที่มีชื่อเสียงที่อันตรายอย่างมาก แม้แต่ความอยากรู้อยากเห็นก็สามารถส่งผลร้ายแรงได้ หลังจากเหตุการณ์นี้ นักล่าวัยหนุ่มคงไม่ต้องการเข้าใกล้สิ่งมีชีวิตที่อันตรายเช่นนี้อีกต่อไป ตัวนิ่มเป็นที่สนใจกว่ามาก แต่เปลือกที่แข็งแรงของมันสามารถต้านทานได้แม้กระทั่งฟันที่แหลมคมที่สุด แมวตัวน้อยก็มีวิธีการล่าเหยื่อได้หลากหลาย ด้วยความชำนาญโดยธรรมชาติ ช่วยให้มันจับเป้าหมายในน้ำตื้นโดยไม่ต้องใช้ความพยายามมาก และการรักษาปลาที่ลื่นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ความหิวโหยจะบังคับให้มันต้องพยายามมากขึ้น โอเซลอตถือได้ว่าเป็นหนึ่งในนักล่าบนต้นไม้ที่ดี ซึ่งมีทักษะเป็นอันดับสองรองจากแมวป่ามาเกเท่านั้น ด้วยความชำนาญและคล่องตัว โอเซลอตจึงสามารถที่จะล่าไพรเมทได้ ถึงแม้จะมีความมหัศจรรย์ของการลักลอบเข้าหา แต่ลิงก็ระวังตัวอย่างมาก ในกรณีที่มีอันตรายน้อยที่สุด พวกมันจะส่งสัญญาณเตือนภัย และรีบเคลื่อนตัวไปยังเพื่อนบ้านของมัน มันจึงเป็นเรื่องยากแม้แต่กับนักล่าที่มีทักษะ แม้แต่นกก็ควรระมัดระวัง พวกมันจะปลอดภัยเมื่ออยู่บนยอดไม้ แต่นกแก้วบางชนิดก็ลงมาบนฝั่งแม่น้ำ ซึ่งมีดินเหนียวที่ดึงดูดความสนใจของพวกมัน การกระทำนี้ดูแปลกเป็นพิเศษ แต่ด้วยการบริโภคดินเหนียว นกเหล่านี้จะช่วยลดผลกระทบของสารพิษที่มีอยู่ในผลไม้ดิบได้ นักล่าตัวน้อยจะไม่พลาดโอกาสนี้อย่างแน่นอน มาคอเป็นนกแก้วที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีน้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลกรัม กับจะงอยปากอันทรงพลังที่สามารถหักเศษหินได้อย่างง่ายดาย และพวกมันรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่บนทางลาดชัน แต่ทันทีที่มีสัญญาณเตือนภัยดังขึ้น นกทุกตัวจะบินขึ้นไปในอากาศ บางครั้งความสับสนเพียงเสี้ยววินาที ก็เพียงพอที่มันจะตกเป็นเหยื่อของนักล่าได้ง่ายๆ แมวป่าจะรีบเอาถ้วยรางวัลไปยังที่ปลอดภัยในทันที โอเซลอตที่โตเต็มวัยนั้นไม่ได้มีขนาดเล็กที่สุด ป่าไม้ในท้องถิ่นยังมีผู้อาศัยอีกมากมาย ซึ่งเป็นสถานที่ที่ครอบครองโดยเสือจากัว ไม่เพียงแต่ขนาดและการพรางตัวเท่านั้น แต่ยังมีขาที่แข็งแรงที่ช่วยให้พวกมันกระโดดได้สูง และมีความรวดเร็วอย่างมาก การไม่กลัวน้ำและขากรรไกรที่ทรงพลัง แม้แต่จระเข้ก็สามารถกลายเป็นอาหารของมันได้ ดังนั้นโอเซลอตจึงพยายามอย่างสุดกำลัง เพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับนักล่าที่อันตรายเช่นนี้ โชคดีที่แมวเหล่านี้ครอบครองพื้นที่แตกต่างกันในระบบนิเวศ แต่โดยทั่วไปแล้ว การเฝ้าระวังและการอยู่ในที่ลับตา ทำให้พวกมันหาตัวได้ยากและไม่น่าสนใจสำหรับนักล่าขนาดใหญ่ ในภาคเหนืออาณาเขตของแมวป่าทับซ้อนกัน แต่แมวป่าบางชนิดก็มีนิสัยดุร้ายกว่ามาก และไม่ยอมให้คู่แข่งอยู่บนดินแดนของตนในขณะนั้น ในขณะที่แมวป่าบางชนิดจะมีพื้นที่ทำเครื่องหมายไว้ชัดเจน มีนิสัยสงบและถ่อมตัวมากขึ้น เพื่อที่จะเลี้ยงลูกของมัน แมวป่าจึงหาสถานที่ที่เงียบสงบที่สุด และนี่กลายเป็นบททดสอบของแมวอย่างแท้จริง ซึ่งไม่เพียงแต่ต้องล่าอย่างเข้มข้นเท่านั้น แต่ยังคอยจับตาดูเด็กทารกด้วย ลูกแมวอาศัยอยู่กับแม่ได้นานถึงสองปี หลังจากนั้นพวกมันแต่ละตัวก็ออกค้นหาดินแดนของตน ทั่วดินแดนของแมวป่าถูกคุกคามจากการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย ผิวอันงดงามของพวกมันก็เป็นที่สนใจของผู้ที่ชื่นชอบมายาวนาน แต่ทุกวันนี้มีการห้ามล่าแมวป่าในประเทศส่วนใหญ่ และพวกมันมีจำนวนประมาณ สี่หมื่น ตัว นอกจากนี้ การเลี้ยงแมวป่าโอเซลอตก็เลี้ยงดูได้ง่ายด้วย พวกมันจึงไม่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ อย่างไรก็ตาม เมื่อพิจารณาถึงแหล่งอาศัยที่กว้างขวางของพวกมันแล้ว ตัวเลขนี้ยังถือว่ามีจำนวนน้อยมาก ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะสัตว์นักล่าที่มีขนาดเล็กกว่าเพื่อนบ้านทั่วไป ที่ได้รับการชดเชยไม่เพียงแต่ความคล่องแคล่วและการสะกดรอยตามเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความดุร้ายที่น่าเหลือเชื่อ นี่คือปรมาจารย์แห่งการซุ่มโจมตีที่แท้จริง ที่ฝึกฝนวิธีการล่าเหยื่อของมันจนชำนาญ ซึ่งไม่เพียงแต่ทำการล่าบนพื้นเท่านั้น แต่ยังรวมถึงบนต้นไม้สูงอีกด้วยสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่มีทั้งความคล่องแคล่วว่องไวและยังเป็นอันตรายต่อเพื่อนบ้าน พบกับชีวิตของแมวป่ากันค่ะ แมวป่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอีกชนิด มีรูปร่างคล้ายแมวบ้านทั่วไป แต่นอกจากรูปร่างหน้าตาแล้ว มันยังไม่มีอะไรใกล้เคียงกับสัตว์เลี้ยงมากนัก ถิ่นที่อยู่อาศัยของแมวป่าเหล่านี้ กระจายอยู่ทั่วยุโรป เอเชียตะวันตก และแม้แต่แอฟริกา ในตัวที่โตเต็มวัย มีความยาวลำตัวประมาณ หกสิบ เซนติเมตร และน้ำหนักเฉลี่ย ห้า กิโลกรัม แม้จะมีขนาดค่อนข้างเล็ก แต่มันก็เป็นสัตว์ที่แข็งแกร่งในหมู่สัตว์หลายชนิด โดยเฉพาะนกและสัตว์ฟันแทะขนาดเล็ก ในขณะเดียวกัน การโจมตีแบบลักลอบเข้าหากลายเป็นจุดเด่นของนักล่าผู้นี้ แต่การล่าก็ไม่ได้จบลงด้วยความสำเร็จเสมอไป ฤดูหนาวที่มีหิมะตกอยู่ทั่วบริเวณ ทำให้การไล่ตามลำบากอย่างเห็นได้ชัด แม้จะมีน้ำหนักค่อนข้างน้อยก็ตาม แต่ผู้ล่าก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ แต่ด้วยความพยายามจนถึงที่สุด จึงทำให้มันเข้าถึงตัวของเป้าหมาย แต่ในวินาทีสุดท้าย ความตั้งใจที่จะมีชีวิตทำให้กระต่ายแข็งแกร่งขึ้น และแล้วนักวิ่งก็ทิ้งแมวที่หิวโหยไว้เพียงลำพัง แต่เมื่อฤดูร้อนมาถึง ทุกสิ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้ กระต่ายป่าหรือกระต่ายยุโรปสามารถพรางตัวได้อย่างยอดเยี่ยม แต่สำหรับแมวป่าแล้ว ประสาทสัมผัสทั้งหมดได้รับการพัฒนาอย่างสมบูรณ์แบบ และการรับรู้กลิ่นจากระยะไกล จะบอกได้ว่าเหยื่อซ่อนตัวอยู่ที่ไหน เพราะกระต่ายมีการได้ยินที่ยอดเยี่ยม เพื่อที่จะไม่ให้เหยื่อสังเกตเห็น ผู้ล่าจะต้องวางแผนอย่างรอบคอบทุกขั้นตอนงานที่ซับซ้อนมากขึ้นเมื่อกระต่ายอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม เมื่อรับรู้ถึงอันตราย ทั้งครอบครัวจะรีบหนีอย่างรวดเร็ว ความเร่งรีบไม่ได้นำไปสู่สิ่งที่ดี และนักล่าต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แมวป่ามีแผ่นรองนุ่มๆบนอุ้งเท้า จะช่วยให้การเคลื่อนไหวที่เงียบที่สุด ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในการล่าเหยื่อของมัน กลยุทธ์ที่พยายามฝึกฝนมาหลายร้อยครั้งเท่านั้นที่จะช่วยให้มันเข้าใกล้สิ่งมีชีวิตที่ระมัดระวังเช่นนี้ กระต่ายมีความคล่องแคล่วและรวดเร็ว แมวป่าจึงมีเวลาเพียงไม่กี่วินาทีในการไล่ล่าให้เสร็จสิ้น ด้วยกรงเล็บที่แหลมคม ช่วยให้นักล่าหยุดยั้งผู้หลบหนีได้ทัน แม้เหยื่อดังกล่าวมีขนาดใหญ่และไม่ธรรมดาสำหรับนักล่าผู้นี้ แต่เมื่อทั้งครอบครัวรอด้วยความหวัง มันก็ไม่มีทางเลือกมากนัก ด้วยลำตัวขนาดเล็กและกรงเล็บที่ยืดหดได้ แมวป่าจึงสามารถเคลื่อนที่ผ่านต้นไม้ได้อย่างมั่นใจ ซึ่งไม่เพียงช่วยมันจากผู้ล่าเท่านั้น แต่โอกาสในการล่าเพิ่มขึ้นอีกด้วย นกจะรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่บนต้นไม้ มันไม่รู้ด้วยซ้ำว่านักล่าที่อันตรายกำลังเข้ามาใกล้ มีเพียงการวางแผนอย่างระมัดระวังเท่านั้น ที่จะทำให้เข้าใกล้เป้าหมายโดยไม่รู้ตัว ทุกๆ สองสาม เก้า มันจะหยุดชั่วคราว เพื่อพิจารณาการเคลื่อนไหวครั้งต่อไป จนในที่สุดก็เข้าใกล้พอที่จะโจมตี และด้วยปฏิกิริยาตอบสนองที่รวดเร็ว จึงช่วยคว้าเป้าหมายได้สำเร็จ และทำให้งานสิ้นสุดลง ส่วนใหญ่แล้วการล่าสัตว์เกิดขึ้นบนพื้นดิน และเป้าหมายที่ชื่นชอบคือสัตว์ฟันแทะขนาดเล็ก ด้วยความชำนาญที่น่าอิจฉา เป้าหมายจึงตกลงไปในคมเขี้ยวได้อย่างง่ายดาย ในบางครั้งการรอคอยด้วยความอดทน จะทำให้มันจับเหยื่อได้อย่างง่ายดาย หากไม่มีเหยื่ออื่นแล้ว แมวจะต้องจับหนูประมาณ ยี่สิบ ตัวทุกวัน ถึงแม้จะอยู่ห่างจากพื้นดินก็ตาม ชีวิตเหล่านี้ก็เสี่ยงต่อการตกเป็นเหยื่อของการโจมตีที่แม่นยำอย่างน่าประหลาดใจ ขาหลังอันทรงพลังช่วยให้กระโดดได้สูงอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งเมื่อรวมกับความชำนาญแล้ว จะช่วยให้มันกลายเป็นนักปีนป่ายที่ไม่มีใครเทียบ และแม้แต่เป้าหมายที่เข้าถึงได้ยากที่สุด แม้จะมีการมองเห็นที่คมชัดก็ตาม แต่นักล่าก็ไม่สามารถเพ่งความสนใจไปที่วัตถุที่อยู่ใกล้เกินไป หนวดจำนวนมากจะเข้ามาแทนที่การมองเห็น ซึ่งเป็นอวัยวะสัมผัสที่สำคัญอย่างยิ่ง ยังมีปลายประสาทมากมาย ที่เสริมคลังแสงนักล่าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แมวป่าใช้เวลาเพื่อสุขอนามัยเป็นอย่างมาก การไม่มีกลิ่นภายนอกเท่านั้น ที่ช่วยให้มันสามารถรวมเข้ากับธรรมชาติได้อย่างสมบูรณ์ กลางคืนรูม่านตาของแมวจะขยายออก และแม้แต่แหล่งกำเนิดแสงเพียงเล็กน้อย ก็เพียงพอที่จะให้ทัศนวิสัยที่ดีที่สุด ความได้เปรียบที่เพิ่มขึ้น จะช่วยให้มันเข้าใกล้เหยื่อด้วยความประหลาดใจ บ่อยครั้งที่เหยื่อยังมีชีวิตอยู่ จะกลายเป็นของขวัญให้เด็กรุ่นใหม่ที่เติบโตขึ้น ลูกแมวจะใช้โอกาสนี้เพื่อพัฒนาทักษะการล่าสัตว์ พวกมันจะใช้เวลาเล่นไปพร้อมกับพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง เพราะในไม่ช้า แต่ละตัวจะออกเดินทางอย่างโดดเดี่ยว แมวป่าเหล่านี้พบได้แม้แต่ในทุ่งหญ้าสวรรณาของแอฟริกา ซึ่งพวกมันประสบความสำเร็จในการล่าสัตว์ และใกล้กับนักล่าขนาดใหญ่จำนวนมากมาย วิถีชีวิตที่ซ่อนเร้น ผสมผสานเข้ากับภูมิประเทศ และไม่แข่งขันกับเพื่อนบ้านที่อันตรายกว่า นอกจากนี้ ด้วยขนาดที่เล็กจึงทำให้นักล่าในท้องถิ่นไม่ค่อยสนใจ วิถีชีวิตสันโดษและอยู่ในที่ลับ ช่วยให้แมวป่าสามารถอยู่รอดได้สำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ อย่างไรก็ตาม แหล่งที่อยู่อาศัยที่ถูกจำกัดกำลังถูกทำลายลง และการผสมข้ามพันธุ์กับแมวบ้าน ก็กำลังทำลายความบริสุทธิ์ของสายพันธุ์ แม้จะมีอาณาเขตกว้างใหญ่ แต่ในอนาคตอันใกล้นี้ แมวป่าที่สวยงามอาจหายไปจากหลายพื้นที่ได้เช่นกัน ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ